โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะท่านกำลังรับชมรายการ Madoka Channel นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็มาพบกับเกม Pokemon Glaze ใน part ที่30 35ป่ะ34 35นี่แหละนะฮะ เฮ้ย <laughs> part นี้เราก็จะเดี๋ยว มีที่หนึ่งที่จะไปแป๊บหนึ่ง นี่ไง เขารู้สึกว่าจะเป็นที่แข่งเรืออะไรอย่างเงี้ยป่ะ อ่าฮะ ไป อ่าฮะผมรู้ทางครับผมเคยเล่นมาหลังไมค์แล้ว ใช่ทางนี้ปะเนี่ย ทางนี้ป่ะ เอ้าสร้างงั้น มาผิดทางฮะต้องทางนี้ อ่า ฮะ กี่วิ ได้กี่วิ โอ้โห 21.21 ได้อะไรมาด้วยฮะ โอเค ทำลายสถิติได้ของรางวัลสินะ ก็เหมือนกับเล่นสเก็ตใน part ก่อนๆนี้ป่ะ อ่าฮะ เดี๋ยว คือถ้าผมจะไปถ้ำนู้นอ่ะมันจะมีโปเกมอนอีกตัวป่ะ อันนี้ได้อะไร ได้ซีดีเปล่าอ่ะ อ่ะฮะ ไป เดี๋ยว ไป เมืองนี้ ถูกแล้ว มาตรงนี้ เข้ามา ผมจะพาไปที่ลับๆ <laughs> ที่ลับๆโอเค เอา อ่ะฮะ อ่ะฮะ ออกด่วนเลย ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ด่วนเลย เดี๋ยว save ดิ save ก่อน คือเมืองเนี้ยมันเป็นเมืองสุดท้ายของเมืองสุดท้ายอ่ะ ประมาณนั้น ไม่ใช่เมืองสุดท้ายดิจะเรียกว่าอะไรดี ตัวอะไรอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ ตาย เรียบร้อยอยากจับนะแต่จับไม่ได้มันตายเร็วโอ้ย อ่ะฮะมา ตัวเดียว เจอไฟ เรียบร้อยฮะ มาตรง เฮ้ยต้องใช้สเปรย์แล้วมั้งเนี่ย สเปรย์ นี่ไง อ่ะฮะลูกอมอัพเวลมีแค่อันเดียว สองตัวเลยเหรอ ตายเรียบร้อย อ่ะฮะ อีกตัว ไม่เปลี่ยน เมื่อ เรียบร้อยล่างหนึ่งกับล่างสองไปหมดแล้ว อือฮึ โอ้โห เฮ้ยมันยังดัก อือฮึ อ่ะฮะ คนไฟใส่โอ้โหไม่ตายลืม โอ้ เราน่าจะใช้อันนี้ อ่ะฮะมันจะได้ตายเร็ว <laughs> โอเคไม่เปลี่ยน72แล้วเลเวล แฟต อะไร ตาย โอเค อ่ะฮะไปต่อไปต่อไปต่อ มุ่งหน้าสู่เมืองต่อไป ตึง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  เอา ยังจะมาเจออีก อือฮึ มา หล่นไฟใส่เลย เลเวลเท่าไหร่นะเมื่อกี้60กว่าป่ะ เฮ้ย อ่ะฮะ ตายเรียบร้อย อ่ะฮะมา เมือง เอา อะไรของมันเนี่ย <laughs> ดักอยู่ได้ เฮ้ย ไม่ตายด้วย น่าจะเอาไฟลนมัน เอา อยู่ไหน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 นี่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 ฟูลฮิล อ่ะฮะ ไฟลนมัน <laughs> ตาย โอเค อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปรักษาก่อนได้ไหม อ๋อ ให้เราเข้าไปเหรอ อ๋อฮะ เดี๋ยวขอไปรักษาก่อน เฮ้ยแป๊บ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 เดี๋ยว <laughs> โปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนเอา อ๋อเจอละ อ่าฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปมันเป็นทางขาด อือฮึ โอเค ไม่ เดี๋ยว เอา เอาตัวนี้ออก โอเค แล้วก็เราจะอัพตัวนี้กัน ไหนตัวกวาง <laughs> กวาง โอเคไป เอาขวางได้โอ้ย อ่าฮะอ่าฮะแล้ว คุย โอเค ไป ในนี้คือใครมีใครอยู่ด้วย อะไรอ่ะ เหมือนมันเป็นโบสถ์ของโปเกมอนตำนานเลย โปเกมอนมายา อะไรก็ว่าไป อ่าฮะ ตัวนี้รู้สึกคุ้นๆ <laughs> คุ้นๆ เหมือนเคยเห็น อ่าฮะ โอ้นี่ก็8 นาทีละ คุยเมื่อไหร่จะเสร็จฮะ ไป เราไปเดินคุยกับเขา หมด โอเค รู้สึกว่าเราจะไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม ตามเข้าไป เดี๋ยว อ่าฮะ โอเค คำเดิมเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ ไปเปิด อะไรสักอย่าง อ่ะฮะ อันนี้คืออะไร อ๋อ มันเป็นบันไดนี่เอง แล้วเราเข้าไป อ่ะฮะ ล็อกป่ะ ล็อก อ่ะฮะ ต้องไปเปิด มานี่ มานี่ เอาเจออีก โอ้ หากุญแจเหรอ ปั๊บ อีจะ เรียบร้อย โอเค เลเวลก็จะ93แล้ว ยังจะมีอีก โอ้ เฮ้ย 3 ตัว อะไรอ่ะ ตาย เอาไม่ตาย เฮ้ย อ่ะฮะ 93 แล้ว ไม่เปลี่ยน อ่ะ ไดร ตาย โอเค ไม่เปลี่ยน อะไรเนี่ย อ่ะฮะ เรียบร้อย กุญแจ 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 อ่ะฮะ เลดคี คืออะไร ดูดิ เอา อยู่ไหนอะ นี่ไง โอเค ไปเปิดห้องไหนได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองห้องนี้ดิ อ๋อฮะ ไขได้เฉยเลย อ๋อ แล้วก็มาเจอไอ้พวกนี้อีก โอ้ เฮ้ย ไร อะไรอ่ะ ตายเถอะ เรียบร้อย อ่ะฮะ ไร เรียบร้อย 2004 ได้เยอะมาก อ่ะฮะ รู้สึกว่า เฮ้ย มา อ่ะฮะ ไม่เปลี่ยน โอ้โหตายรัวเลย <laughs> มาซ้อมมือเนี่ย อ่าฮะ เอาตัวสุดท้าย <laughs> มาซ้อมมือซะงั้น แล้วเขายังไม่ได้ตอบโต้เลยเลย เอ้าตัวนี้อีกแล้วโอ้โห ฟับ ตูมเรียบร้อย เลเวล60ป่ะเมื่อกี้ ไม่เปลี่ยนโอ้โหสองตัวเลยเหรอ หายากไปไหนเนี่ยหาง่ายไปไหนเนี่ย หายากเฉยเลย ตายเรียบร้อย อ่ะฮะ อีกตัว โอเค เลเวล94แล้วจะ100แล้วเนี่ย อ่ะฮะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อะไรอ่ะ คืออะไรวะ เอา keyword คืออะไร <laughs> ไม่ได้ลืม ไม่ได้ลืมดิไม่รู้ <laughs> โอเคครับถ้าใครรู้ keyword ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ ผมไม่รู้จริงๆตันแล้วเหรอ เอาจริงดิ อ่ะฮะ password ผิด ทางนี้เห็นมันเป็นทางไป ล็อก <laughs> เอาทำไงต่อ อ่ะฮะ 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 โอ้ได้กุญแจเหรอ คือ โอเค ได้ blue key มาด้วย ประมาณนั้น ไปเปิดเหรอเปิดห้องไหนอะ ห้องนี้เหรอ Red Blue ไม่ใช่ ห้องนี้เหรอ อ่าฮะ อะไรอ่ะ password อ๋อได้กุญแจมาด้วย ได้ yellow key อ่าฮะ โอ้โห ได้แต่กุญแจเรารัวเลยรัวเลยรัวเลย โอเค คนนี้ password คืออะไร งง อ้าว เดี๋ยว เฮ้ย password คืออะไร เฮ้ยอันนี้งงจริงเนี่ย เอาเจอ โอเค มา ตายเรียบร้อยไม่เห็นมีใครบอก password เลยว่ามันคืออะไร โอ้โหงงเลย เอาไฟฟ้าลืม โอ้ อ่ะฮะ ตายครับไม่ตายว่ะ เฮ้ยกระแทก 2003มาตรง เอา เข้าไม่ได้เหรอ เอาจริงดิ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ตันไปที่กุญแจ password นั่นแหละมันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้แล้วไขไม่ได้โอเคเจอกัน part หน้าครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะเจอกันบ๊ายบาย